สมเด็จนางพญาเรือนแก้ว เป็นพระพุทธรูปศิลปะผสมผสานระหว่างสุโขทัยและอยุธยา ศาลาพลับพลาหทัยนเรศห้าพระองค์ เป็นที่ประดิษฐานของพระนเรศวรมหาราช พระเอกาทศรส พระมหาธรรมราชา พระนางสุพรรณกัลยา พระวิสุทธิกษัตรี เป็นต้น เป็นสถานที่ที่มาวัดนางพญาแล้ว สมควรที่จะมาไหว้พระพาที่นี่ มีความเชื่อกันว่าใครได้เป็นผู้ครอบครองพระสมเด็จนางพญาจะมีโชค และเป็นที่เกรงขาม หลังจากที่ได้พามาชมวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วรมหาวิหารหรือวัดใหญ่ ไปไหว้พระพุทธชินราช เราก็เดินทางต่อมาที่วัดนางพญานะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กันกับวัดใหญ่ค่ะ สำหรับพระสมเด็จนางพญา เหล่าเซียนพระและสายมูที่ชื่นชอบ จะได้ยินชื่อนี้ค่ะ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และพุทธคุณต่างๆ พระนางพญาจะเป็นพระดินเผาผสมผสานระหว่างศิลปะสุโขทัยและอยุธยา โดยองค์พระพิมพ์เป็นรูปสามเหลี่ยม มีบริเวณอกที่ตั้งนูนเด่นและลำแขนทอดอ่อนช้อยคล้ายสตรี จึงเป็นที่มาชื่อเรียกนางพญา และได้รับสมญาว่าราชินีแห่งพระเครื่อง
ไปเอาแผ่นป้ายตรงหลังบ้านบ้านนี้อยู่แล้วรวยอ่ะไปหยิบแผ่นป้ายมา แผ่นป้ายอะไร
สำหรับวัดนางพญาและวัดใหญ่หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุอยู่ใกล้กันนะคะ ถัดมานะคะเมื่อเราออกจากวัดนางพญาเราก็จะมาเจอพระราชวังจันทร์ค่ะ วังจันทร์เป็นที่ประสูติของพระนเรศวรมหาราชนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ ตรงนี้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ พระราชวังจันทร์นะคะ พิษณุโลก พอดีวันนี้เรามาก็ใกล้จะสี่โมงเย็นแล้วนะคะ ประตูปิดก็เลยได้แต่ยืนถ่ายด้านนอกนะคะ จะเห็นสองข้างทางนะคะ มีตัวไก่ วางเรียงรายนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มาไหว้อนุสาวรีย์ของพระนเรศวรมหาราชนะคะ ไก่ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ทรงโปรดนะคะ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านทรงโปรดการตีไก่นะคะ ด้านนี้เป็นสะพานนเรศวรนะคะ อยู่ด้านตรงอุทยานประวัติศาสตร์ของพระนเรศวรนะคะ จะเป็นสะพานพระนเรศวรค่ะ